เรามางานอะไรลูก เรามางานอะไร
เอวเอวร้องเป็นเพลงไงลูก
ถ่ายรูปแล้วพาให้น้องลงไหมอ่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วให้น้องลง
ไม่หรือว่าเก้าอี้ไหม
มีซีนนึง
เก้าอี้ไหม
ไม่น่าได้สับหรอกพี่หนุ่มครับเอาน้องฝากไว้ที่
เราจะได้
เอาน้องฝาก
เราจะได้อะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่หนุ่มเรียก
งั้นพูดคำหนึ่งลูก Beast Baby แล้วไปเล่น นี่เลยไปเล่น จักรยาน Beast Baby มางานอะไรนะครับ เอาแบบ soft ๆได้ไหมลูกสักทีหนึ่ง soft ๆขอแบบ soft ๆทีหนึ่งเบาๆบิสมางานอะไรนะครับ
Beast Baby ไม่ตะโกนสิลูก
โอเคอ่ะลง
อ่ะโอเคครับพี่เอาน้องออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ไปลูก
ไป สองคนเลยพี่
กลับไปเลยลูก
สองคนเลยลูกโอเค ไปเล่นกับน้องก่อนลูกโอเคจ้าเก่งมากจ้า สงสารพ่อ ได้ไหมพี่บีมโอเค
สวัสดีครับทุกคน
มาอ่ะไปเลยนะ
ไปจนหลังต้องแบบติดกาวตรงนั้น
โอเคค่ะ3 2 1ไป
พี่บีมพี่ออยค่ะวันนี้คือพาครอบครัวมาใน part ของ
ใช่ครับ
เป็นยังไง
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็ดีใจที่มีคุณหมอมาให้คำปรึกษา เพราะว่าช่วงเนี้ย ลูกๆก็จะมีพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าเราก็อยากจะปรึกษาคุณหมออยู่แล้วนะครับเป็นพิเศษเลย
เป็นเหมือนเป็นช่วงวัยของความท้าทาย ใช่ไหมคะพี่ออย
ลองของก็คือลองกับแม่เนี่ยหนักมากแล้วก็รักพ่อแบบพ่อกลัวไปเลยอะค่ะน้องพีนี่เขาจะแบบเรียกหาพ่อทั้งวัน แล้วก็เรียกไม่พอก็ต้องกระโดดเกาะกระโดดแบบบางทีเราไม่ได้ตั้งตัวบีมไม่ได้ตั้งตัวอย่างเงี้ยกระโดดเข้ามาเข่าเข้ามาอย่างเงี้ยบีมเขาก็จะปวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ย
พอเราได้ลองใช้วิธีนี้ความประทับใจมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆคือเริ่มจากชื่อแบรนด์เขาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์ Breeze เนี่ยคือเขาอยู่มานานมากตั้งแต่ออยเกิดมาก็คือได้ยิน Breeze อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขามี Breeze Baby อ่ะตอนแรกคืออยากลองก่อน แล้วพอได้รับการติดต่อมาค่ะ ก็รู้สึกดีใจว่าแบบเขาเล็งเห็นว่าบ้านเราแบบว่าสามารถที่จะ present สินค้าได้แล้วพอเอามาใช้จริงๆก็ประทับใจ เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือลูกไม่แพ้เลยนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมาก ฉะนั้นเนี่ยเวลา คือถ้าเป็นแม่เนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าลูกแบบแพ้อะไรขึ้นมาแล้วผื่นมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอารมณ์ไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยการที่แบบลูกผิวดีไม่หงุดหงิดไม่คันไม่อะไรเงี้ยคือมันเปราะหนึ่งแล้วค่ะทำให้แบบว่าเวลาเราจะสอนอะไรหรือว่าเขาจะเรียนรู้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
ก็ง่ายขึ้นมีส่วนกับการพัฒนาการของเขาด้วย
ใช่ค่ะ
เด็กๆเด็กๆได้
ใช้สีไหนบ้าง
จริงๆก็ คือจริงๆจะชอบสีฟ้าแต่บางทีสีฟ้าหมด เราก็สีชมพูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ได้ทั้งสองสีเลย
มีกลิ่นโปรดไหมคะพอเด็กๆแบบลองแบบใส่เสื้อที่แบบซักจาก Breeze Baby แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาแค่พูดว่าหอม แต่เขายังไม่รู้ว่า อันนี้คือสีชมพูนี่คือสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคค่ะ ในฐานะผู้ใช้จริงฝากหน่อยค่ะแล้วเชิญชวนเนาะ
ฝาก ฝากเลยครับ
ค่ะ
มาลองพิสูจน์กัน
ใช่ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับเป็นครอบครัว Bliss Baby นะครับเพราะว่าจริงอย่างเราเองก็ใช้แล้วเราก็สามารถรับรองได้นะครับว่าสินค้าเขาดีมากจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยก็จะคือลืมปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบสุขอนามัยเกี่ยวกับเสื้อผ้าไปได้เลยนะครับผมก็จะไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เรื่องผิวต่างๆของเด็กเนี่ยคือใช้ได้ตั้งแต่ทารกเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาสกัดจากสารธรรมชาติ100%
คือ
อืม
ฉะนั้นคุณแม่ก็คือที่ใส่ใจเรื่องของความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยก็คือตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ
ใช่นะครับ
อืมอ่ะพูดถึง
โอเคเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์
ลองใช้กัน
ความ
บอกว่าเจอกับภาวะช่วงเปลี่ยนผ่านวัยของลูกสองคนเจอปัญหาหนักพอสมควรเหมือนกันถ้าตั้งรับมือกับมันยังไงครับ
เออ อืม
รับมือยังไงคือช่วงนี้ก็คือ
รับมือ
ตั้งแต่มีลูกสาวใช่ไหมครับก็จะรู้สึกว่าลูกชายเขาว่าบางทีต้องการความรักมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
เขาจะ อยากจะอยู่กับเรามากขึ้นแสดงความรักของเรามากขึ้น
เออ
ต้องการเวลาจากเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวิธีการก็บางทีก็ต้องคุยกันหรือว่า
เออ
มันก็คือต้องให้ความรักกับเขาอะแหละเราต้องมีเวลาให้เขามากขึ้นคือจริงๆแล้วผมก็พยายามใช้เวลากับเขามากมากเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ
ให้เท่าเท่ากัน อืม
แล้ว
จริงๆพี่ได้ยินเรื่องของวัยทองเด็กมาบ้างแล้วใช่ไหม
เครียดไหมเออ เออ
ช่วงนี้แหละใช่ไหมคุณพี่
ใครบอก terrible two นะคะ terrible three
Terrible Tree
ทริปเปิลทรีใช่
<laughs> Terrible Tree
เพราะว่า two จริงๆแล้วนะเขายังแบบเหมือนไร้เดียงสาแต่ three เนี่ยหัวเขาคิดแล้วนะว่าเขาจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาคิดได้แล้ว
ใช่คือเริ่มแบบวางแผนว่าพูดแบบนี้พ่อแม่จะตอบกลับมาแบบนี้แล้วเขาจะใช้เหตุผลนี้แหละในการสวนกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดว่าคิดได้ขนาดนั้นแล้ว
เออ
น้อง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
น้องสองคนนี้พฤติกรรมแตกต่างกันเลยไหมครับ
แตกต่างค่ะค่อนข้างแตกต่างคืออย่างเมื่อกี้ถ้าเห็นนะคะ
ค่อนข้าง
คือพี่ธีเนี่ยเขาจะสันโดษกว่า น้องพีเนี่ยจูงมือเดินเล่นกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ห่วงแล้วไปโรงเรียนนี่ครูจะสบาย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่เขาคง
แต่พี่ธีเนี่ย
make friend
แต่พี่ธีเนี่ยเขาชอบอยู่คนเดียว
อ่า
เออ
ถ้าเขาแบบอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่อยากเล่นนะคะเขาสามารถเล่นคนเดียวได้พูดคน
อ่า
เออ
เดียวเล่นคนเดียวเล่นละครคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ละครคนเดียว
คือเป็นเหมือน introvert
หมายถึงว่าเอารถคันนี้มาพูดเองเล่นเองคนเดียว
ไม่ผมว่าเขาไม่เชิงเป็น
เออ
introvert หรอกผมว่าเขาเป็นคนขี้อายมากกว่า
อ่า อ่า
พอถึงเวลาจริงๆเขาก็ชอบที่จะเล่นกับคนอื่นเหมือนกัน
อ๋อ
แต่
อ๋อ
แต่ต้องสนิท
ก็ชัดเจนมากขึ้นว่า
แต่ต้องสนิทแต่ต้องสนิท
แต่เขาชัดเจน
สองคนแตกต่างกันพอสมควร
ใช่ครับ
และทีนี้พอทั้งสองคนมาต้องมาอยู่ด้วยกันนะฮะมันมีปัญหากับพ่อแม่ไหมครับอีกคนอาจจะแบบชอบแบบอยู่คนเดียวอีกคนนึงแบบอยากจะเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อก็อย่างที่บอกก็คือจริงๆทีพีเนี่ยเขาเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วครับผมแล้วก็
อืม
อาจจะถ้าจะมีปัญหาก็คือว่าบางทีอย่างน้องพีเขาอาจจะชอบแกล้งพี่คือบางทีเขาแบบว่า แสนรู้ว่าฉลาดขี้เล่นใช้คำว่าขี้เล่นก็ได้ขี้เล่นครับแล้วเขาก็ชอบอยากจะเห็นพี่ร้องโวยวายอะไรเงี้ย
ขี้ออกขี้เล่นขี้เล่น อืม เออ
มันเหมือนเป็นความสนุกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็บางทีก็ต้องสอนค่อยๆสอนไปว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก
เอออย่างนี้อืม เออ เอออย่างนี้พ่อพ่อแม่คือพ่อแม่คือสวิตช์ยังไงครับเพราะว่าลูกคือนิสัยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ทุกคนก็มีสเปซของตัวเอง
nature ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันไม่ได้สวิตช์ยากค่ะเพราะว่าจริงๆพี่ธีเขาจะเป็นเหมือนน้ำนิ่งๆอยู่แล้วอะแต่น้องพีจะเป็นคลื่นอย่างนี้ใช่ไหมเราจะเลยโฟกัสกับน้องพีเยอะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
กว่าอะไรเงี้ยวันๆหนึ่งก็จะแบบน้องพีคือได้ยินเสียงเรียกน้องพีทั้งวัน
เออ
อ่า
อืม
น้องพีอย่านะลูกน้องพีอย่าทำอย่างเงี้ยคือนางจะฉลาดว่าแบบ นางจะทำอะไรนางจะหยิบของที่สูงนางก็ไปเข็นรถเก้าอี้มาแล้วนางก็ปีนเราก็กลัวเดี๋ยวเขาจะตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะซนแล้วเขาก็จะคิดวางแผนแล้วก็รู้ว่าทำอันถ้าอันนี้มีปัญหาแล้วต้องแก้สถานการณ์ยังไงแบบเด็กๆนะคะเราก็จะพูดชื่อเขาทั้งวันอ่ะ
อื ม อืม
มีให้เรียกได้เรียกทั้งวัน
ใช่
ใช่เรียกทั้งวัน
จะเรียกน้องพีน้องพี
เครียดไหมพี่บีมเพราะว่าพอด้วยวัยนี้เหมือนเด็กเริ่มมีความต่อต้านมีความคิดของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเขามีวิธีการรับมือกับเราเหมือนกันนอกจากเรารับมือกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เครียดไหมอะครับบางทีเราก็มีมันมาถามกันแหละว่าถ้าเขาทำแบบนี้เราควรจะต้องทำยังไงบางทีก็ปรึกษาคุณหมอมั่ง
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่วิจารณญาณในเหตุการณ์นั้นๆน่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่ลูกงองแงลูกร้องหรือว่าลูกต้องการเราอ่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราก็แก้เป็นเหตุการณ์ไปเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าลูกร้องแล้วก็เราก็จะแก้แบบเดียวกันตลอดคือมันบางทีมันต้องดูเหตุผลด้วย
อืม อืม อืม
แต่เหมือนเราก็เหมือนซ้อมไว้ก่อนเนาะเพราะเรายังมีอีกคู่หนึ่งใช่ไหมพี่
อืม
ตอนนี้ก็เขาก็ยังนอนนิ่งๆ
แต่ที่ว่าสองคู่แล้วยังไง
<laughs>
ก็คิดว่าจะเป็น4แบบแหละ
<laughs>
คงไม่ใช่
คิด
เออ
4 คนละ2แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วออยก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ย
ว่าคงเป็น
มันจะแบบประมาณไหนแต่ว่าเท่าที่มีหลานสาวอ่ะก็คือซนไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม <laughs>
ใครบอกผู้หญิงเรียบร้อยเนาะเด็กผู้หญิงซนนะ
เออ เออ
แล้ว
อย่าง
แล้วยิ่ง
ตอนนี้สอง
น้องอย่าง
ได้หัวหน้าแก๊ง
สาวเป็นยังไงบ้าง
ยิ่งได้หัวหน้าแก๊งแบบพี่ธีด้วย
พี่ ชายทั้งคู่
ตอนนี้สองสาวก็ยังเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายก็ถ้าเทียบกับอายุเท่าๆกันของพี่เขาเนี้ยก็คนน้องก็ดูเลี้ยงง่ายกว่า
เออ เออ
อย่างน้องพีน้องพีเขาแบบมีไปเล่นกับน้องแบบแรงๆบ้างไหมหรือว่าแบบว่า
เปิดโอกาสให้เขาได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรา
แบบว่าควบคุมน้ำหนัก
ควบคุมอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็เล่นกันแรงเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็จะอยู่ตลอดถ้าเผื่อแบบว่าเขาเริ่มเข้ามาใกล้ใกล้น้องอะไรอย่าง
อืม
ออย
เออ
เงี้ยครับ
คิดว่าเขาแกล้งพ่อ
ใช่
สมมติว่าบีมาอยู่ใกล้อยู่กับน้องอุ้มน้องอยู่เนี้ย
เออ
ครับ
เขาก็รู้นะว่าถ้าเขาทำท่าเนี้ย
อืม
พ่อจะบอกเขาว่าอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวโดนน้อง
อ่า
แต่มันก็จะทำ
เออ
อืม
ที่อยากจะแจ้งพ่อ
แล้วพอใช่ก็คืออยากจะแกล้งคือเขาอย่างที่บอกคือเขาขี้เล่นแต่ว่าไม่เคยโดนนะคะแต่ก็จะทำเป็นเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ <laughs>
ให้ตกใจ
มีคิดไหมคะว่าลูกที่เล่นแบบเนี้ยที่แกล้งเนี้ยได้ใคร
น่าจะเป็นบีมนะคะ
<laughs>
อยู่นั่นแหละ
โยนไปเลย
แต่ว่า
เออ
มันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะไม่รู้แล้วไม่เคยย้อนไปดูตอนเด็กก็เคยถามพ่อแม่เราเหมือนกันนะครับว่า
เออ
เขามาจากตอนเด็กเราเป็นแบบนั้นเหรอ
เออเป็น
ถามออยตอนเด็กเป็นแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่นะครับบางทีมันก็
เออ
บางทีคุณย่าก็จะแซวว่าสงสัย
มาจากฝั่งบ้านออยมั้ง
มาจากชาติที่แล้วหมายถึงว่าเขา อันนี้คือความเชื่อแบบว่าพูดเล่นๆกันในบ้านนะว่าสงสัยนางเพิ่งตายแล้วนางก็มาเกิดเลยนางยังมีเหมือนแบบความเป็นมนุษย์ที่ติดตัวมาแล้วก็แบบ
ค่ะค่ะ เออ
คือรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้เยอะรู้มาก
แข็งฤทธิ์อยู่อะไรเงี้ยรู้เยอะรู้มาก
แล้วอย่างมี moment แบบความเป็นพี่ชายแบบเอ็นดูน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อ๋อมันก็มีอยู่เรื่อยๆครับ
ว่า เออ
อย่างเช่นแบบอย่างตอนเช้าเมื่อเช้านี้เองพี่ธีใช่ไหม
เมื่อเช้า
ที่เขาไปปีนคอกน้องอ่ะปกติเขาต้องแบบต้องปีนบันไดหรือว่าใครต้อง
เขาต้องขย่ง
อืม
เขย่งอะไรเงี้ยคราวนี้คือเขาบอกว่า โอ้เขาเห็นชัดเลยไม่ต้องแบบว่าเขย่งเลยเพราะว่าเขาตัวสูงมากแล้วตอนนี้เขาเห็นน้องชัดมากเลยน้องน่ารักมากเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม เออ
ใช่
เขาก็จะมี moment แบบนี้
หรือว่าถ้าพอเขาพูดแล้วน้องหันมามองเขาจะบอกว่านี่เขามองพี่ธีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีมุมแบบอ่อนโยนมุ้งมิ้งกับน้อง
ส่วนน้องพี่เขาก็จะแบบว่ามาแบบหอมแก้มมาอะไรตลอดเขาเป็นแบบว่า
เอาหอม
ถึงตัวอยู่แล้วเขาเป็นแบบพร้อมที่จะแสดงเต็มที่อยู่แล้ว
อ่า
แล้วอย่างพีเป็นยังไงครับเวลาเจอน้อง
พี่เขาจะนิ่งๆแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าหอมแก้มน้องซี่อะไรเงี้ยเขาก็จะทำครับ
ใช่ค่ะ
อืมมีอาสาไหมคะแบบว่าเห็นพ่อพ่อแม่แม่ทำอะไรแล้วแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูทำให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีมาเข้ามาขอแล้วบ้างไหมคะ
อยากช่วยอยากช่วย
พี่ต้องสั่งเหมือนกัน
คืออาสาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะว่าอยากเล่นอย่างสมมติว่าออยถือไม้กวาดมาจะกวาดเศษขนมที่เขาทำหก
อืม
เขาจะบอกว่าน้องพีจะช่วยน้องพีจะกวาดเองแต่คือเขาชอบเล่นไม้กวาด
เออ
อยากเล่นไม้กวาด
อ๋อ
หรือว่าถ้าสมมติว่าพี่ทำน้ำหกเนี่ยนางจะเสนอตัวแล้วว่าเดี๋ยวน้องพี
หรือว่า
เออ
ช่วยเช็ดเหมือนบอกว่าเก็บแต้มอ่ะ
อ่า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 
เวลาคนนึงแบบว่าเพียงพามอ่ะอีกคนนึงจะทำคะแนนทันทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ใช่ใช่
เออ
ถึงวัยแล้วนะ
คุณพี่คะถึงตอนนี้อีกนิดนึงก็อีก step ต่อไปเข้าโรงเรียน
โรงเรียนแล้ว
ใช่ครับ
มีวางแผนไว้ยังไงบ้างคะพี่คะ
อืม
จริงๆก็ ไปคุยกับคุณครู มาว่าเป็นยังไง ว่าตอนช่วงแบบว่าวีคแรกมันจะเป็นยังไงหรือว่าเด็กที่เพิ่งแบบว่าปรับตัวในการเข้าเรียนในคลาสแรกๆแต่ว่า
อืม
คือในโรงเรียนเขาก็จะมีเรียนปรับพื้นฐานก่อนที่จะแบบว่าส่งเข้าไปเรียนในคลาสจริงๆซึ่งมันจะเริ่มประมาณก่อนที่จะเรียนจริงจังประมาณ
อืม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราลองดูตรงช่วงเวลาเนี้ยว่ามันเป็นยังไงของเราก็มีเตรียมตัวแบบว่า
อื ม อืม
ก็คุยเรื่องวางแผนเวลาเตรียมตัว
จะเข้าห้องน้ำ
อืม
เรื่องเข้าห้องน้ำเรื่องทานข้าวเองอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องเข้าห้องน้ำทานข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยครับไป
มีเตรียมซีนแบบว่าพ่อพ่อแม่แม่เกาะรั้วแล้วน้ำตาไหลไหมคะบางคนแบบว่าพอลูกแบบอยู่กับเราตลอดอ่ะวันหนึ่งลูกต้องแบบส่งไปให้คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ออยคิดว่าออยเป็นแน่ๆเลยอ่ะ คือจะเป็นห่วงว่าเขาจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมโดยเฉพาะพี่ธีเนอะเพราะเขาเป็นคนเงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นห่วงเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ว่าโอเคตอนนี้เขาเริ่มเขาพูดได้แล้วว่าเขาอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ว่าเวลาเขาเข้าที่บ้านเนี่ยมือเขาก็จะเกาะนู่นเกาะนี่เนอะออยก็จะบอกว่าเวลาไปโรงเรียนหนูยืนเกาะอย่างนี้ไม่ได้นะลูกหนูต้องแบบว่า
อืม
ออยก็จะบอกว่าบินเธอไปสอนลูกยืนฉี่
เออก็จะมีซีนแบบนี้แบบสอนลูกยืนฉี่เขาก็จะบอกว่าเออเขาไม่ใช่ผู้ชายเขาแบบไม่รู้
เออ
อืม
เออ
แล้วเรื่องก็คือแบบมันก็ตลกดีเพราะว่าบางทีผมเห็นเขายืนเชียร์ลูกเอ้ายืนจับดีๆลูก อยู่ในห้องน้ำแล้วก็อ๋อโอเค
ทำอย่างนั้นแหละลูกดีมาก
บางทีเขาแบบว่า
เออ
วิ่งออกมาแบบดีใจเธอมาดูนี่สิดูอะไรขอลูกยืนฉี่เองเก่งมากเลยดูสิเขาไม่ใช้มือเท้านี้แล้วนะเขาเอามือมาจับแล้วนะ
เออ เออ
โอเค
เอ๊ะทดลองแบบห่างๆแบบไม่ให้เขาไม่เจอหน้าพ่อแม่หน้าพ่อหน้าแม่สักพักแล้วเขาจะกลัวว่าเขาจะร้องหรือทดลอง
อืม
บ้างยังไงครับ
จริงๆเวลาออยกับบีมออกมาทำธุระข้างนอกอ่ะเขาก็ไม่เห็นหน้าออยแบบครึ่งค่อนวันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีปัญหานะแต่นั่นคืออยู่ที่บ้านไงคะ
อ่า นี่
อืม
แต่ออยยังไม่เคยลองว่าถ้าเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
คือเขาต้องเจอหน้าคนที่แบบเขายังไม่เคยคุ้นเคยอะไรเงี้ยมันก็
ไม่รู้จักไม่คุ้นอะไร
อืม
ไม่รู้แรกๆก็คงจะแบบต้องปรับตัวอย่างที่บอก
อีกนานไหมคะ plan ระยะเวลา
เออ
ว่าว่า
การ ที่จะส่งแบบเข้าไปเรียน
เนอร์เซอรี่
อ๋อคือโรงเรียนเป็นคนกำหนดมา
เอ๊ะ ใช่
อืม
สักประมาณแบบพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะอีกสองสามเดือนนะใช่
อ่ะก็ใกล้
อ๋ออีกไม่กี่
เร็วๆนี้
แล้ว
ใกล้แล
เดือน
แล้วนะเอ้
ใช่ใช่
ว
อเร็วๆนี้แล้ว
เดือนกว่า
ใกล้แล้วใช่แต่ว่า
ก็คือถึงเวลาส่งเข้าเขา
ออยก็จะสอนลูกว่าคือจะพูดอะไรที่มันเป็นบวกบวกไว้ค่ะแบบโรงเรียนสนุกมากนะมีของเล่น
อ่า
อืม
เยอะวันที่เขาไปโรงเรียนไปสอบสัมภาษณ์เราก็พาเขาไปดูสนามเด็กเล่น
ๆเออ
อ่
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะหนูจะมาเล่นนะเนี่ยเพื่อนเยอะเลยน้องพีก็จะบอกว่าไหนล่ะเพื่อนหนูอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะวัน
าทำให้แบบดูน่าสนใจอะไรเงี้ย
เออ
นั้นเนี่ยเด็กยังจะไม่เยอะไง
อ่า
เขาก็จะ
เออ
มองหาเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วออยก็จะบอกว่าไปโรงเรียนสนุกมากคือไม่พูดว่า เดี๋ยวไปโรงเรียนหนูไม่ร้องไห้นะลูกอย่างเงี้ยจะไม่พูด
เออ
ไม่เดี๋ยว
ก็จะโปรแกรมแค่ว่าไปโรงเรียน
เออ
มันสนุกอ่า
สนุกมากเดี๋ยวมีเพื่อนนะเดี๋ยวหนูจะอ่านหนังสือออก
มีของเล่นเยอะเลย
อ่
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
แล้วเขาอยากไปใช่ไหม
า
ถ้าถามตอนนี้เขาก็บอกเขาอยากไป
เอ
เออหน้าที่ร้องไห้คือปล่อยเป็นหน้าที่แม่เพราะเดี๋ยวแม่จะเกาะรั้ว
อ
แม่ต้องร้องไห้แน่นอน
อยู่ เออเรียบ
แต่ผมว่าเด็กทุกคนก็ร้องไห้นะพอไปโรงเรียน
เออ แรกๆเนาะเออ
อีกหนึ่งสิ่งค่ะคุณพี่ตอนนี้ก็คือต้องเร่งเก็บเงินแล้วใช่ไหมคะเพราะพอ
พอต้องจ่ายค่า
อ๋อใช่
จะเข้าโรงเรียนแล้ว
เทอมสองคนเลยนะ
อืม
ค่าเทอมก็ต้องมาแล้ว
ค่าเทอมก็คือจ่ายไปแล้วค่ะหนึ่ง
เริ่มจากไปแล้ว
อ่า
รอบทวนไปก็รู้สึกว่าต้องขยับอีก
เออ หนักไหมพี่ออยหาค่าเทอม
หนักนะเพราะคนต้องสองคนทีเดียว
มันสอง
เออ
เลยอะไรเงี้ย
คนแต่ก็คือเราก็เลือก
สองคนแล้วก็ตามมาอีกสองด้วย
เราก็เลือกอะไรที่มันแบบว่า
พอดีกับตัวเราพอดีกับครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราก็จะไม่
พอดีกับตัวอะไรเงี้ยใช่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็คือเป็นโรงเรียนที่เป็นมีมาตรฐานแล้วก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
เขย่งมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออไม่ขย่ง
ค่ะ
อย่างค่าเทอมเด็กๆอะไรเงี้ยค่อนข้างแพงพี่ออยกับพี่หลังจากเนี้ยจะวางแผนรับงานน้องยังไงเพราะถ้าน้องเริ่มเข้าเนอร์เซอรี่เริ่มเรียนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยกับพี่เอ็มเรื่องนี้เหมือนกันก็คือถ้าวันเรียนหนังสือก็คงจะไม่มีให้น้องหยุดเรียนออกมาทำงานอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นแต่ก็ต้องแบ่งด้วยถ้าเสาร์อาทิตย์ทำงานแล้วจันทร์ถึงศุกร์เรียนอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าลูกจะเครียดเกินไป
อืม อืม อ่า อ่า
ก็อาจจะต้องดูอะไรที่มันเหมาะสมแบบแป๊บๆหรือว่าอาจจะแบบ ได้แค่อาทิตย์ละหนึ่งวันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือต้องดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าสมมติลักษณะงานมันไม่ได้มีอะไรมันแบบเบาๆอย่างเงี้ยก็อาจจะได้อยู่
อ่า
แต่คือจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบเราไม่ได้พาลูกไปถ่ายละครไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นงานที่
อืมอืมอืม
อันเนี้ยมันเหนื่อย
แบบว่าระยะยาวเลยอะไรเงี้ยมัน
ใช้เวลานาน
ไม่ได้ขนาดนั้นอยู่แล้ว
อย่างอีเวนต์อะไรเงี้ยยังพอรับได้
ได้เพราะเขาเหมือนเขามาเล่น
ผมว่าถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายๆอะไรก็เหมือนมาเที่ยวมากกว่าครับเหมือนแบบว่า
มาที
เออ
มาเที่ยวเล่นอะไรเงี้ย
ในอนาคตค่ะพี่ค่ะเรื่องโรงเรียน ก็คือนานาชาติหรือเปล่าเพราะว่าอังคนบันเทิงเนาะเขาก็จะส่งลูกเรียนนานาชาติกันสำหรับบ้านเราอะค่ะ
บ้านเราก็เป็นอินเตอร์เหมือนกัน
มองเรื่องนี้ยังไง
เป็นอินเตอร์เหมือนกันแหละ
คือออยคิดว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็อยากจะให้ลูกแบบว่าได้ภาษา
ได้แล้ว
เยอะๆอะไรเงี้ยเลยเราก็มองไปถึงภาษาจีนภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เขามีตรงนี้ไว้แต่ว่าพอเราวางแผนเรื่องพูดภาษาอังกฤษไว้แล้วนะทุกวันนี้เขามีทรงแล้วนะเพราะว่าเขาคุยกันสองคนเขาพูดภาษาอังกฤษนะ
อ่า
แล้วออยก็แบบ เอามาจากไหนอะไรเงี้ย
เออ
กลายเป็นว่าเราเนี้ยกลัวว่าเขาจะเขียนภาษาไทยอ่ะไม่ถูก
กลัวว่าจะพูดภาษาไทย อ่า
อ่า
คือเราจะมีปัญหาแล้วว่าเอ๊ะ อีกหน่อยเขาจะอ่านแบบคล่องไหม
เออ
หรือว่าจะเขียนได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงเรื่องนี้เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาของคนที่เรียนอินเตอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันจะกลับกัน
ครับ ใช่มันจะกลับกัน
โรงเรียนไทยก็จะเรียนภาษาไทยอย่างเดียวแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษหนึ่งคาบใช่
อืม
เออ
ไหมพออินเตอร์ปุ๊บก็เรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วเรียนภาษาไทยหนึ่งคาบไง
ค่ะ
อืม
แล้วภาษาไทยมันเป็นภาษาที่ยากมากอ่ะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะเขียนหนังสือผิดผิดถูกถูกหรือว่าอ่านหนังสือไม่
อืม
คือเรื่องพูดอะคงไม่มีปัญหาหรอกเราคงจะคุยกับเขาภาษาไทยแหละแต่ว่า
แตกฉานอะไรเงี้ย
อืม
เราก็อยากให้เขาเขียนหรือว่าอ่านได้คล่องด้วย
เออ
อันนี้ก็จะ
ก็ไม่แน่เราอาจจะต้องติวในอนาคต
เป็นโจทย์อันใหม่
ดิวภาษาไทย
นะแต่ไม่รู้
ที่เพิ่งปิ๊งขึ้นมาว่าเดี๋ยวลูกฉันพูดภาษาเขียนภาษาไทยไม่ได้
เออ โอเคนะคะขอบคุณค่ะพี่ออยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะสองคนกล้อง
นี่